สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนทำโทนสีละมุนสีชมพูนะครับใน am เนาะ จะเป็นยังไงไปดูกันเลย ให้เรากดนี่ แล้วก็กดเลือกอันนี้ได้ตามใจชอบเลยนะ มุม แล้วก็จะเอาเป็นนี่สี่เหลี่ยม กดสร้างโปรเจกต์ กดบวก กดสื่อ แล้วก็เอารูป กดไปที่สามขีดด้านบน กดเติมพื้นที่องค์ประกอบ กดออก แล้วทีนี้กดบวก กดสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมผืนผ้า กด เอ่อ เติมพื้นที่องค์ประกอบ โอเคเนาะ เพิ่มเอฟเฟกต์ กด อะไรนะ อื่นๆ คัดลอกพื้นหลัง การตั้งค่ามาตรฐาน อันนี้ไม่ต้องไปปรับอะไรมันเลย กดออกมา โอเค กดไป ต่อไปก็กดไปที่สีและแสง กดไปที่เปลี่ยนสี การตั้งค่ามาตรฐาน เลือกเลยว่าจะเอาสีไหน เราจะเอาเป็นสีชมพู นี่สีชมพูนี้ เอ็ด อืม โอเค ต่อไปเพิ่มเอฟเฟกต์ กดเบลอ เบลอแบบเกาเซียน การตั้งค่ามาตรฐาน มันก็จะได้แบบนี้ แล้วก็กดออก กดอะไรนะ เส้นขอบและเงา อ้าวไม่ใช่นี่หรอ อ๋อ นี่นี่นี่อันนี้ การผสมสี เอาเป็นความคมชัด ซ้อนทับ แสงอ่อน แสงแข็ง นี่แสงแข็งนะ มันก็ได้แบบนี้เลย โทนสีชมพูสวยๆ โอเค ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปนะครับ บ๊ายบาย